สวัสดีครับ พบกับผมโอวัยรุ่นทำกินนะครับ วันนี้พาลูกๆมาเที่ยวที่วัดป่าหมากหน่อนะครับ ที่อำเภอเชียงแสนที่เวียงหนองล่มนะครับ
อืม
เสียดายที่เรามาค่ำไปนิดนึง แสงสีก็อาจจะไม่ค่อยสว่างมากมายนักนะครับ
อืม
ดอกบัวอยู่ตั้งใดหมดนะครับ
ลุ่มเนอะ
อ๋อครับ
นะโดยโดยตรงกลางนี่ไปเนอะ
ครับ เดี๋ยวไหว้พระอย่าไหว้อย่างกัน <laughs> เดินไปได้ก่อนครับท่าน
ได้ได้ได้
ครับผม
เป็นพระการเกิด ทานเนี่ยไม่บวชเนอะ
ครับเก็บก่อน
มอเตอร์
โอ้สวยครับ แล้วก็จะมีพระพิฆเนศนะครับ มีม้า รูปปั้นม้านะครับผม วิหารก็สวยครับผม ส่วนซ้ายมือเราก็จะเป็นที่เป็นพระพุทธรูปนะครับ เสียดายที่มาค่ำไปนิดนึง เดี๋ยวรอบหน้าเราจะมาเช้ากว่านี้ จะได้ถ่ายรูปสวยๆครับผม ข้างหน้าก็ อันนี้เป็นปลาไหลหรือว่างูเนี่ย โอ้ตัวใหญ่มากเลยครับ มีพญานาค โอ้วิหารสวยมากเลยครับ พระอาทิตย์กำลังตกนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา หกโมงนิดๆนะครับผม หกโมงกว่า ขับรถผ่านมาก็เห็น วัดป่าหมากหน่อ ก็เลยแวะ นึกว่าเข้ามานิดเดียว มาไกลเหมือนกันนั่นน่ะ โอ้วิหารสวยครับผม ข้างในก็จะมีนักท่องเที่ยวยังหลงเหลืออยู่นะครับ
ไปทางคุณไม่หนีไม่หนี ก่อน
ไปเดินต่อครับผม ข้างหน้าขวามือก็จะเป็นพระธาตุนะครับ น่าจะเป็นพระธาตุโยนกนครนะครับ เห็น เดี๋ยวไปดูกัน ใช่แล้วครับ พระธาตุโยนกนครนะครับ ข้างในก็จะเป็นที่จุดธูปจุดเทียน ตอนกลางวันนี้น่าจะคนเยอะอยู่นะผมว่านะ พอดีเรามาค่ำไปนิดนึง โอ้สวยครับผม เป็นพระธาตุที่เขาน่าจะทาสีใหม่นะครับ ข้างหน้าของเราก็จะมีพญานาคนะครับผม เดี๋ยวลองไปดูซิ
น้ำบ่อ มา
ดอกไม้เงินดอกไม้ทอง มีพระพุทธรูป อยู่ซ้ายมือนะครับ ลูกชอบมากเลย <laughs> ลูกนี่เห็นไม่ได้นะ เด็กๆอะเนาะ ตามภาษาเขา ไปไปต่อครับ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดูที่เป็นจุดถ่ายรูปอีกจุดหนึ่งนะครับ มันจะมีดอกบัวนะครับ เราสามารถเข้าไปนั่งข้างในแล้วก็ถ่ายรูปสวยๆได้ครับผม ตามมานะครับ มีคนทักว่าลูกผมเป็นฝาแฝด จริงๆไม่ใช่นะครับทุกคน เป็นลูกหัวปีท้ายปีนะครับ นี่ถึงแล้วครับทุกคน อ๋อ มันเป็นแบบนี้นี่เองครับ ก็ไม่ได้เยอะนะครับ แต่ก็สวยครับผม สวยงามครับ เดี๋ยวไปกินของผม
เบอร์ เนื้อกันชี้ขาว
อืม
เดี๋ยวไปกินขนมตา
อืม
ไปกินท้องถม ท้องถมไม่ได้สาวก็
ฮะ
ไม่กับวิสากินท้องถม
เออไม่บายกล่องแล้วไม่บายกล่องแมว
เกียบบ๊ายบา
พูดว่ากล่องแม่อยู่บ๊ายบาย
ตั้งนี้ตั้งนี้
ย
ไปแล้วนะครับบ๊ายบาย
เนี่ยบ๊ายบายบาย
บ๊ายบายสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ